เอาละตอนนี้นะเราก็มาได้มาอยู่ในมันจะเป็น ปรับไม้แป๊บหนึ่ง มันจะเป็น
Can I have cheeseburger, please?
มันจะเป็น มันจะเป็น คฤหาสน์ขนาดใหญ่
Can I have cheeseburger, please? Can I have cheeseburger, please?
อุ๊ย เล่นกันระนาวเลย เราเข้าลิฟต์ดีกว่า จังหวะนี้นะมีคนแย่งเข้าลิฟต์เต็มเลยครับผม น้ำท่วมน้ำท่วมอุ้ยขึ้นอุ้ย ไปที่สูงไปที่สูงอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นแก่ตัวดิเฮ้ย ไม่ได้แล้ววะ หายหายลิฟต์ลิฟต์หายไอ้เหี้ย มันแอบมาขึ้นไปก่อนแล้วคุณผู้ชม เอ้ย ดูดินิสัยโคตรเหี้ยโอ้ ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย โอ้ยไม่นะ เปิดลิฟต์ดิเฮ้ย เอื้อเต็มเต็มครับผม ค่อยเปิดมาก็โดนเพื่อนแบบไม่รอด้วยนะ โอ้โห แล้วก็มีพวกบ้าอะไรไม่รู้เอากล้วยไปวางไว้หน้าลิฟต์ด้วยเนี่ยโอ้ ถ้ามันไม่ติดตรงกล้วยนะคือผมสามารถไปได้แล้วอะ เป็นวิญญาณทะลุลิฟต์เข้าลิฟต์ด้วยเลยแล้วกัน นี่ผม อ้าวเฮ้ยเฮ้ย อ้าวลืมไปว่าชั้นล่างมันติดนี่หว่า เอื้อ เอื้อ อ่าไม่เป็นไรนะครับผม รอบหน้าเรายังมีรอบหน้าอยู่นะโอเค
Can I have cheeseburger, please?
เรายังมีรอบหน้าอยู่ เรายังได้อยู่เรายังได้อยู่ เราน่าจะได้อยู่นะครับ
Can I have
ผมขออนุญาตปรับไมค์ก่อนนะ ปรับไมค์ก่อน โอเค อันต่อไปเป็น สนามบินนะครับผม เป็นสนามบิน เป็นเหมือนสนามบินมันก็คือสนามบินนั่นแหละ
Can I have cheeseburger? Can I have cheeseburger, please?
เรามีกระเป๋าเดินทางปะวะ ไม่มีวะ งั้นเราลอง บันไดแย่งขึ้นทำไมวะ อ๋อแย่งกันขึ้นเพื่ออะไรครับเนี่ย แย่งกันขึ้นเพื่ออะไรครับเนี่ยถามจริง ก็บาดมา จ้องที่เพดานกันเลย ว่าตรงไหนจะร่วงก่อนนะอุ๊ย ต้องที่เพดานก่อน ไฟลุกเลย ผมว่าถ้าเราลองขึ้นลิฟต์เนี่ยอาจจะได้อยู่นะ อ่ะ ไปชั้นบนแล้วเพื่อน ไม่ใช่ถล่มลงมาตรงนี้แย่เลยนะเนี่ย อุ้ย อุ้ยกูว่าแล้วไง อุ้ยตอนนี้คือต้องออกจากซากไปก่อน อยู่ดีๆก็มีคน ตอนนี้สนามบินนะครับได้กลาย ตอนนี้สนามบินนะครับผมได้กลายเป็นซากแบบปรักหักพังไปแล้ว ออกก่อน ตอนนี้สนามบินแทบจะ ตอนนี้นะผมสนามบินทั้ง เป็นสนามบินเนี่ยแทบจะกลายเป็น ซากปรักหักพังแล้วผมดูดิ โอ้โห และฉากเมื่อกี้ที่แบบ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเป็นอะไรที่ตึงมากครับอยู่ดีก็มีกวาดใส่ที่ แต่ก็ถือว่าเลือดมันน่าจะมา ตอนที่เรา ได้มีการ เขาเรียกว่าไงวะ
Can I have cheeseburger, please?
อาจจะเป็น ตอนที่เรานะ ตอนอยู่ในลิฟต์แล้วแบบมันถล่มลงมาเนี่ยโอ้โห เย้ เอานี่ผมเป็นเด็กแบ็ครูมนะ เราด้วยเราด้วยเราด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย วิ่งให้ภูมิผู้หญิงในดิฟพวกนี้นี่ เอา ดึงเพื่อนไว้ โอเค เราต้องขึ้นไปชั้นบนสุดเลยใช่ไหมเพื่อน ใช่เลยเพื่อนเพื่อน้ำท่วมฉับพลัน เอาไปชั้นนั้นบ่คุณผู้ชม ไปไปไปอุ้ยชั้น10อุ้ย อันนี้คนสร้างโรบอก เพื่อนไฟไหม้ อุ้ยอุ้ยเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์เลย เตือนยังไงดีวะเนี่ย ลงลิฟต์ อุ้ย ทุกคนครับห้ามลงลิฟต์ตอนไฟไหม้นะไม่งั้นทุกคนตายแน่นอน ทุกคนตายแน่นอนถ้าทุกคนลงลิฟต์ตอนไฟไหม้อะ แต่นี่คนสร้างแมปมันดันไม่ทำทางลงมาให้อ่ะ ทำไงดีอะ ห้ามลง ห้ามลงลิฟต์ห้ามลงลิฟต์ตอนไฟไหม้ผมไม่งั้นคุณอาจจะขาดอากาศหายใจตายในลิฟต์ได้ นะฮะ อันนี้ทำมันเป็นเล่นๆอุ้ยลิฟต์ไฟไหม้มาแล้วอันนี้เป็นแค่แบบเล่นๆนะผม เป็นแค่แบบเล่นๆนะอย่าทำตามนะครับ ไฟไหม้มาแล้ว เอาไงดี เดี๋ยวเอาไป โอ้ โอ้ ไฟไหม้ ออกลิฟต์ไม่ได้ ดิดูดิดูดิ อุ้ย อุ้ยเกือบตาย ทุกคนดูเลือดผมดิโอ้โห นี่ ชั้นบนมีอะไร คนดูชั้น10โอ้ไฟไหม้ครับผม ดูกันว่ามีผู้รอดชีวิตไหม ดูทรงแล้วไม่น่ารอดว่ะ มีผู้รอดชีวิตประมาณนี้นะครับผม ส่วนที่หายรายชื่อที่หายไปนี่คือตายนะครับถ้าคุณตายรายชื่อคุณจะไม่มีนะครับผม เอาโรงเรียนเหรอ เอาโรงเรียนโรงเรียนที่ใหญ่สุด ตอนแรกนึกว่าน้ำท่วมที่ไหนได้ไฟไหม้แล้วขึ้นไปซะสูงเลยครับ เปลี่ยนตัวละครระบบใหม่แล้วนะ กูเข้าโรงเรียน กูเข้าโรงเรียนนะผม นั่งนิ่งๆในห้องเรียน นั่งนิ่งๆในห้องเรียนดีกว่า บนกระดานเขียวอะไรเนี่ย เฟอิคาอาเดสล่าสุด อะไร ชมเสียงมันพายุเข้า มีอะไรมาวะเพื่อน สึนามิ สึนามิเหรอเฮ้ยสึนามิ ที่สูงที่สูงเดี๋ยวนะ เออลงไปก่อนแล้วเว้ย สึนามิกำลังจะมา สึนามิอยู่ไหน อุ้ยมาขึ้นกันไปได้ไงอ่ะ อุ้ยนั่นไงท่านผู้ชมมาแล้วโอ้โห ปีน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  อุ้ยนี่ไงมาแล้วจะรอดไหมครับเนี่ย รอดทีเถอะ กวาด ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ข้างล่างนี่ตายหมดเลยเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่า อุ้ยอุ้ยหัวติดเว้ย มีผีอ่ะนี่คือซากปรักหักพังนะผม เมื่อกี้เหมือนคนตายเลยนะตรงเนี้ย โชคดีที่ผมรีบขึ้นไปก่อนไม่งั้นผมไม่รอดแน่นอนคุณผู้ชม นี่ โอ้โหรอดแค่นี้ รอดแค่นี้รอดแค่5คน รอดแค่5คน โคตรสุดจัด อุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สวนสนุก สวนสนุก ว้าว ขึ้นชิงช้าสวรรค์กันเลยดีกว่า ไหนๆ ภัยพิบัติก็ยังไม่มาหรอกภัยพิบัติ เรามากินอาหารกันเลยดีกว่า
Can I have cheeseburger, please?
ขึ้นนี้ดีกว่าคุณผู้ชม อย่าแย่งกันดี เดี๋ยวมันก็ถล่มหรอกเนี่ย มันแกว่งแล้วเนี่ยเอ้ย มันแกว่งแล้ว เฮ้ย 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 จะรอดไหมวะเนี่ย มันจะหลุดตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย หลุด ความสูงขนาดนี้ถ้าหลุดไปตายอย่างเดียวนะคุณผู้ชม อ้าว สึนามิงานเข้าแล้วไง สึนามิว่ะคุณผู้ชม ที่สูงมันก็มีที่เดียวซะด้วย สึนามิแบบนี้คือสายกิ้ง รอตรง นู่นมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเว้ย โอ้ย กด รอด้วย รอด้วย โอ้ย ชิบหายแล้ว อุ้ย อุ้ย สวย สวย สวยแน่ๆอ่ะ เต็มเต็ม กวาดไปหมดเลย โอ้โห ผู้ชมดูสภาพ สวนสนุกนี่คือ เสียงใครวะ เสียงใครวะ ใครเปิดไมค์ ตายกันหมดเลย มีผู้รอดชีวิตไหม ผมตายอยู่ชั้นล่างนี้ ผมตายชั้นล่าง รอดแค่นี้ เห็นไหม ถ้าผมตายจะไม่มีชื่อผมเห็นไหม เอาไป เอาไปตรงนี้ เขาบวชอะไรกันเนี่ย เรือนจำแล้ว ทำไมไม่เอา airport วะ airport ไม่ได้งั้นเอานี้ก็ได้วะ ไอ้พวกนี้อยากเข้าเรือนจำกันเหรอวะเนี่ย นี่ผมเป็นเรือนจำนะ โครงสร้างคล้ายๆกับแบบไอ้ภัยพิบัติอันนั้นนะ เดอะอันนั้นนะแต่ว่ามัน ดูมีความสมจริงกว่า อันนี้เหมือนจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับผม ขอร้องอย่าเป็นอุ้ยอุ้ยโดนไฟดูดอย่าเป็นพวกไฟไหม้เลย เพราะมันจะหนียากนะถ้าขึ้นมาชั้นสูงเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์รอดน้อยถ้าคุณรีบวิ่งลงมาก็อาจจะรอดนะ แต่ถ้าคุณวิ่งลงมาไม่ทันก็ นั่นไงบอกจะเป็นไฟไหม้ก็เป็นไฟไหม้เลยแฮะ นี่ขนาดบอกว่าเขาอยากขอย้ายเป็นไฟไหม้ก็เป็นเลยแบบ ตึกนี้ยัง ไฟลามมาจากตรงไหนอ่ะ อ๋อไฟอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย ไฟลามแล้ว ดูก่อน ขอดูก่อน เหี้ยไฟลาม ไฟลามโคตรไว โอ้ โห โอ้ยมีคนตาย หนีไปทางไหนดีอะ ดูนะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห หนีไปทางไหนดีวะเพื่อน ไฟ มีแต่ไฟ ตายแน่เลยกูฝากเอาเบิร์ไปเลยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ติดอะไรเนี่ย รอดแล้วโอ้โห เอา ตายจากอะไรวะ ผมไม่รอดไม่รู้ว่าตายจากอะไรเหมือนกันนะ ตอนนี้นะเรือนจำทั้งหลังได้กลายเป็นสภาพแบบ กลายเป็น สภาพของซากปรักหักพัง เอ้ยผมตายจากอะไรวะโดนไอ้ไม้เมื่อกี้แทงเหรอ ไม่น่าใช่ โอเคภัยพิบัติต่อไป คืออะไรหนอ ไอ้พวกนี้โชคดีที่เลือก airport โชคดีไปนะ อ้าว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา airport นะแบบ ขึ้นลิฟต์กันดีกว่าเพื่อน น้ำท่วม แต่มันมีสูงสุดถึงแค่ชั้น2ขึ้นมาเรื่อยๆกับผู้ชม ไม่แล้ว เข้ามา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  รอด้วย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  เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว นายหัวเบคอนรีบเข้ามา เขาเข้ากันนะ ไปเลยเพื่อน รอ เขาขึ้นรางบันไดเลื่อนกันว่ะ เอาแผ่นดินไหว นี่นี่ อุ้ย แผ่นดินอุ้ย แผ่นดินไหว เอาเริ่มถล่มมาแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้เพดานเริ่มถล่มลงมาแล้ว ถล่มแล้วจังหวะนี้ ร่วงลงมาแล้ว เราจะอยู่เฉยๆอยู่ไม่ได้แล้ว กระโดดด้วย เพดานเริ่มถล่มมาที่โอ้โห เป็นชิ้นเลย โอ้ โอ้ เป็นชิ้นเลย ตอนนี้ผมป้าย airport นี่สนามบินนี่หลุดออกมาแล้ว กลายเป็นป้ายไปแล้ว โอ้ ตอนนี้คือทรุดทั้งสนามบินนะผม สนามบินนี่ทรุด เหมือนกับโรงพักเมื่อกี้เลย อุ๊ยแล้วเข้าไปดูซากข้างในกันดีกว่านะผม อุ๊ย กูเชื่อว่า คนที่ขึ้นไปชั้นบน อาจจะตุย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ลองฝ่าไปดูเผื่อมีผู้รอดชีวิต แล้วจะได้ช่วยเข้ามาได้นะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยไปยังไงดีอ่ะ โอ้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  โชคดีหน่อยมีผู้รอดชีวิตเหลือเยอะเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่เอาดีกว่า ขออีกแบบหนึ่ง เขาเรียกอะไรกัน สำนักงาน Roblox งั้นขอแบบหนึ่งแล้วกัน เขารีบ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  นาย รีบโอ้โหไม่มีใครรับเลย รอด้วยว่าไง ลงชั้นล่างที่ นั่นน่ะ มีแต่ทางคุณรู้ไหมว่า ไอ้สำนักงานเนี่ยมีแต่ทางขึ้นเห็นไหมครับมีแต่ทางขึ้นแต่ไม่มีทางลงนะผมมีแต่ทางขึ้น ขึ้นไปชั้น10เราต้องรีบขึ้นไปถึงชั้น10เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเร็วเร็ว อุ๊ยดีดีดี ทำไมไม่รอเพื่อนวะ ตามทุกคนตามมาติดๆเลย คนชั้นล่างตายหมดแน่นอนเลยดูทรงแล้ว น้ำท่วมติดมาแล้ว ใครจะกด เอานี่มันอะไรกันครับเนี่ย ติดซากขึ้นไม่ได้ ซากติดซากอุ้ยมันมายืนอะไรตรงนี้เนี่ย ติดอะมันติดอะไรวะ มันติดอะไรคุณผู้ชม ดูรีบไปแล้วใครลงมาชั้นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไป รีบค้างเหรอ อ้าวสวยแล้วมันติดอยู่ชั้นไหนไม่รู้ แต่สุดท้ายก็รอดมาได้นะ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ